ส่วนล่าสุดนะคะเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำนะคะผ่านคณะรัฐมนตรีพิจารณาเรียบร้อยแล้วงบประมาณผ่านเรียบร้อยแล้วจัดซื้อทั้งหมดสามลำด้วยกันคุณรัฐวุฒิงบประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทโดยประมาณนะคะ ลำแรกเนี่ยจะมาถึงจะใช้ได้จะส่งมอบอะไรยังไงรายละเอียดที่น่าสนใจตรงนี้เราจะไปพูดคุยกับพลเรือเอกจุมพลลุมพิกานนท์โฆษกกองทัพเรือกันค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐวุฒิกับคุณจิติมาครับ
ค่ะตกลงชัดเจนแล้วใช่ไหมคะว่ากองทัพเรือเนี่ยได้เรือดำน้ำแน่นอน
เอ่อผมเรียนอย่างนี้ก่อนอาจจะเข้าใจผิดอย่างที่คุณจิติมากล่าวนำเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยด้วยในโครงการที่เราคงทราบตั้งแต่ต้นซึ่งทาง ท่าน <coughs> รัฐมนตรีกลาโหมได้กรุณาได้ให้ข่าวไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่เมื่อวานที่ท่านเชิญนักข่าวไปร่วมรับทานอาหารเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านก็พูดในภาพรวมๆว่าขณะนี้จริงๆกระบวนการขั้นตอนเนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนที่มาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีที่เพิ่งผ่านครม.และสนช.ไปอันนั้นคือ ปีนะครับงบประมาณปีหกสิบแล้วก็จะมีการผูกพันต่อเนื่องกองทัพเรือก็ไม่ต่างจากหน่วยงานราชการอื่นๆก็คือได้รับงบประมาณแบบเดียวกันแล้วก็ในรายละเอียดของงบประมาณของกองทัพเรือเนี่ยมีพูดถึงเรื่องเรือดำน้ำอยู่ด้วย
ค่ะ
ครับ
ในวงเงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านลำเดียวนะครับลำเดียว
อะฮะ
ค่ะ
นะครับ เพียงหนึ่งลำกับโครงการเนี่ยโครงการเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยเราจะต้องมีเรือเนี่ยนะครับในหลักการต้องมีเรือสามลำ
ครับ
ค่ะ
ในในเพื่อจะใช้ใช้หนึ่งลำนะครับเตรียมพร้อมพร้อมใช้หนึ่งลำนะครับใช้หนึ่งลำพร้อมใช้หนึ่งลำแล้วก็ต้องบำรุงหนึ่งลำนี่คือหลักการของการมีเรือทั่วไปนะครับของกองทัพเรือเราใช้หลักการนี้แต่ณขณะนี้เนี่ยด้วยข้อจำกัดของงบประมาณเนี่ยในรอบรอบวงเงินที่ได้รับตั้งจัดงบประมาณตามกฎหมายที่ออกมาเนี่ยนะครับเราได้แค่หนึ่งลำก่อนหนึ่งลำก่อนส
ค่ะ
อะฮะ
่วนต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางรัฐบาลก็จะดูสภาพแวดล้อมของสำนักความพร้อมของงบประมาณที่จะให้หรือไม่ให้ต่อไปอย่างไรอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในในแผนมีไว้อยู่แล้วแต่ว่าเฉพาะหนึ่งลำเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านเนี่ยซึ่งอยู่ในกระบวนการของเรียกว่าดำเนินการในรายละเอียดของสัญญาที่จะต้องคิดทำกันเพื่อให้เกิดงวดเงินนะครับผูกพันเพราะหนึ่งลำเนี่ยโครงการเนี่ยใช้เวลาเจ็ดปีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใช้เวลาปีตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนี่ก็ตรงกับที่ท่านรัฐมนตรีท่านบอกไปแล้วผมเพียงแต่นำเรียนเสนอในรายละเอียดเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับว่ากระบวนการตรงนี้ก็มีการเจรจาลักษณะรัฐบาลต่อรัฐบาลคือ จี ทู จี นะครับกับทางประเทศจีนนะครับซึ่งเราได้ทำ staff study และทำ staff requirement ต่างๆเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อา
นะครับรูปร่างหรือรูปแบบที่เรา พิจารณาแล้วว่าเหมาะสมที่จะมาใช้กับตามแผนโครงสร้างกำลังรบของเราซึ่งทำมาจากยุทธศาสตร์ด้วยนะครับคิดมาจากยุทธศาสตร์ตรวจสภาวะแวดล้อมโลกต่างๆในภูมิภาคเรามีความจำเป็นที่ต้องใช้เรือดำน้ำเนี่ยใน
ครับ
กรอบวงเงินที่เรามีเราก็เลยพิจารณาไปที่เรือชั้นหยวนคือชั้น เอส ยี่สิบหก
ค่ะ
แล้วก็เพื่อจะให้เกิดความทันสมัยอัปเดตนะครับดีที่สุดที่เราจะคุ้มค่ากับเงินที่จะลงทุนไปก็คือ
อือฮึ
เอส ยี่สิบหก พี
ค่ะ
ทั้งหมดนี้อยู่ระหว่างการเจรจาซึ่งกองทัพเรือเนี่ยตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับเพื่อดำเนินการในรายละเอียดของเรื่องนี้โดยยึดถือวงเงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
ครับ
ในการเจรจากับคณะทำงานของรัฐบาลจีน
อือฮึ
ว่าในรายละเอียดของ เอส ยี่สิบหก เนี่ยจะมีอะไรบ้างระบบนะครับตัวเรือเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับระบบขับเคลื่อนเป็นยังไงระบบไฟฟ้าเป็นยังไงระบบอาวุธเป็นยังไงระบบสื่อสารระบบอำนวยการรบ
อือฮึ
นะครับควบคุมการยิงเป็นอย่างไรทั้งระบบระบบนี้รวมไปถึงในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงการฝึกศึกษาอบรมนะครับอำนวยความสะดวกของการตรวจการการตรวจการจ้างที่จะต้องไปคุมการก่อสร้างเป็นระยะระยะตลอดเวลาการก่อสร้างทั้งหมดนี้เป็นแพ็กเกจรวมทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ครับ
รวมถึงการ transfer เทคโนโลยีหรือแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีให้กับเราด้วย
อือฮึ
ทั้งหมดนี้อยู่ระหว่างการเจรจาในรายละเอียดกันระหว่างเราคือกองทัพเรือนะครับกับนั้นจากนี้แล้วหลังจากได้ความชัดเจนตรงนี้แล้วว่าออกไปเป็นงวดเงินเท่าไหร่กี่งวดในหกปีนี้ในเจ็ดปีนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็จะเสนอขึ้นไปที่ครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม
ผ่านกระทรวงกลาโหมตามขั้นตอนปกติซึ่งก็เป็นรูปแบบเดียวกับที่ในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ตามมาตรฐานของที่เราใช้กันอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่คือขออนุญาตวาดภาพให้เข้าใจเป็นตาม
ค่ะ อา
ครับ
ขั้นตามตอนตามนี้ครับ
ครับครับ
ค่ะ
ก็คือแน่นอนตอนนี้อยู่ในระหว่างการเจรจาว่าจะเป็นรุ่นไหนจะมีองค์ประกอบอะไรอย่างไรบ้าง แต่ว่าเป็นจากจีน
ใช่ครับ
อือฮึ
คุณสมบัติที่เราต้องการในเรือดำน้ำของเราหลักๆเนี่ยนะครับที่ทางกองทัพเรือต้องการคืออะไรครับท่านครับ
ก็ก็มาตรฐานที่ที่ต้องบอกว่าที่ที่ได้มาตรฐานสากลที่สุดนะครับในวงเงินที่เรามีอยู่อันนี้ต้องขออนุญาตว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเขาไม่บอกนะโดยเฉพาะอาวุธที่ใช้ในเชิงรับลอลิงเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เขาไม่บอกกันแล้วครับแต่ว่าสถานกว้างๆก็คือให้ทันสมัยที่สุดดีที่สุด
อือฮึ อืม
ในวงเงินที่เรามีอยู่ซึ่งที่เราศึกษาอย่างที่ผมเรียนว่าเราได้ทำ staff study คือศึกษานะครับทางข้อพิจารณาฝ่ายอำนวยการตามตามข้อพิจารณาของฝ่ายอำนวยการแล้วเราก็มาทำ staff requirement แล้ว
อือฮึ
ครับ เอส ยี่สิบหก เนี่ยเหมาะสมที่สุด
ค่ะ
ในวงเงินที่เรามีอยู่นะครับ
อือฮึ
และนะครับเราได้ประโยชน์สูงสุดจากการใช้ตรงนี้ผมต้องเรียนว่าคนอาจจะถามว่าจะซื้อมาทำไม
อาค่ะ
อย่างงู้นอย่างนี้นะผมต้องบอกว่าเหมือนกับนะเรารู้ว่ารอบบ้านขณะนี้เขามีเทคโนโลยีตัวนี้เราอยู่นะครับทั่วโลกนี้เรียกว่าทั่วรอบบ้านนะครับทั่วโลกนะครับก็มีเทคโนโลยีตัวนี้อยู่เราเป็นประเทศที่ใช้ประโยชน์จากทะเลไม่ว่าในเชิงรับนะครับรับรอเรือนะครับหรือเชิงรับรอลิงก็ตามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าถ้ามีเครื่องมีสิ่งที่จะมีนะฮะมาใช้กับประเทศเราเราต้องรู้ว่าเขาจะมาใช้กับเราอย่างไร
ครับ
เช่นเดียวกันเราก็ต้องรู้ว่าเครื่องมือประเภทอย่างนี้จะไปใช้กับ ลักษณะไหนถึงจะเกิดประโยชน์กับประเทศเราถ้าเราไม่มีเองเราศึกษาไม่รู้เหมือนมีปืนนะข้างบ้านเขามีปืน
อือฮึ
นะครับแล้วเราไม่รู้ว่าเอ๊ะเขามีปืนเขาจะใช้ปืนกับเราอย่างไร
ค่ะ
เราจะรู้ไหมครับถ้าเราไม่มีปืนเอง เราซื้อเนี่ยมามาเพื่อศึกษามาเพื่อเรียนรู้นะครับเพื่อจะทำความเข้าใจและรู้จักที่จะป้องกันและใช้ประโยชน์จากมัน
ครับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีแล้วก็เราไม่ได้มีเงินมากมายนะครับเราไม่ได้ซื้อไปรบอะไรกับใครหรือว่าสร้างอะไรกับใครศูนย์ดูดอำนาจอะไรกับใครเราทำเพื่อมาศึกษาว่าเอ๊ะเราจะใช้ประโยชน์และหรือคนอื่นจะมาใช้ประโยชน์ในฐานะที่เราเป็นประเทศที่ต้องดูแลผลประโยชน์ชาติทางทะเล
ครับ
นะครับนี่คือแนวคิดที่กองทัพเรือศึกษาในหลักของทางยุทธศาสตร์ด้วยและยุทธวิธีประกอบกันด้วยครับ
อ่า ครับอันนะฮะขอบพระคุณครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โฆษกกองทัพเรือนะครับ ตอนนี้หนึ่งลำก่อนนะครับ จากที่มีวางแผนเอาไว้ทั้งหมด สาม ลำต่อๆไปนั้นเดี๋ยวว่ากันในช่วงต่อๆไปในการพิจารณางบประมาณ
เพราะว่า ตามงบประมาณ อาจจะตามงบประมาณด้วยอะไรด้วยนะคะ
ครับ